หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่เก้าสิบสอง คิดเป็นขุนนางกุมอำนาจ ไม่มีนักศึกษาใดสนใจความเคลื่อนไหวที่คลุ้มคลั่งของหยางว่านหลี่ แม้แต่ชาวบ้านที่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้มองดูด้วยความประหลาดใจ เนื่องเพราะภาพเช่นนี้พบเห็นอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะตอนประกาศผลสอบที่เชิงกำแพงของสนามสอบ จะเพิ่มคนเสียสติหลายคน ยามนี้นักศึกษาที่มุงดูผลการสอบ บ้างลิงโลด บ้างผิดหวัง ที่สอบได้ก็แหงนหน้ากู่ร้อง ที่สอบไม่ติดก็ตีอกชกหัว ยังมีคนกอดต้นไม้ข้างกำแพง ร่ำไห้ พลางใช้ใบหน้าเสียดสีกับลำต้นไม้จนผิวหนังปริแตก เป็นที่น่าอนาถนัก รัฐชิ่งอาศัยการสอบเคอจีรับขุนนาง ดังนั้นสำหรับกับชาวบ้าน การสอบฤดูชุนเทียนเป็นหนทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง พลังกดดันและพลังขับเคลื่อนนี้ สามารถเคี่ยวกรำนักศึกษาที่สุภาพเรียบร้อย ให้กลายเป็นคนวิปลาสฟั่นเฟือน หยางว่านหลี่ เพียงร้องตะโกนออกมาสองคำ ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา รอจนหยางว่านหลี่กลับคืนสู่ความสงบ กลับมาที่เชิงกำแพง สหายทั้งสามก็อ่านดูรายชื่อผู้ที่สอบได้โดยละเอียด ที่เหนือความคาดหมายก็คือ ซือฉางลี่กลับสอบไม่ติด ส่วนเฉิงเจียหลินมีชื่ออยู่แถวสุดท้าย เฉิงเจียหลินมีสีหน้าลิงโลดสุดระงับ ซือฉางลี่ฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า คราครั้งนี้พวกเราสอบได้สามคน ถือเป็นเรื่องน่ายินดี เปรียบกับการสอบฤดูชุนเทียนที่ผ่านมา ปีนี้ถือว่ายุติธรรมกว่ามากนัก สำหรับข้าพเจ้า ปีหน้าค่อยมาใหม่ โหจี้ฉังตบไหล่ซือฉางลี่ ทราบว่าในคนทั้งสี่ มันเป็นคนผ่าเผยที่สุด แต่วันนี้ได้รับความกระทบกระเทือนใจไม่น้อย จึงหันเหหัวเรื่องว่า ไม่ทราบว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านทำยังไง กลับช่วยเหลือผู้คนมากมายถึงเพียงนี้ ในความเห็นข้าพเจ้า ผู้ที่สอบได้ในปีนี้ มีผู้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น คนที่โฉดเขลาเบาปัญญา เพียงพึ่งพาชาติตระกูลกลับลดน้อยลง ยามนี้พวกมันล่าถอยมาที่ริมเขื่อนที่สงบเงียบ ทรุดกายนั่งลง ทั้งสนทนาอย่างแผ่วเบา กลัวว่าจะสร้างความยุ่งยากแก่ฟ่านเสียน มีคนเห็นว่านี่สมควรมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเปิดโปงทุจริต โหจี้ฉางกลับสั่นศีรษะกล่าวว่า ถึงแม้ขุนนางที่ถูกจับกุมตัวมีจำนวนไม่น้อย แต่นอกจากปัญญาชนแดนเจียงหนันแล้ว ไม่มีปัญญาชนอื่นถูกรวบตัว จากข้อนี้แสดงว่าก่อนที่สำนักตรวจสอบจะลงมือ ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านได้เตรียมการไว้แล้ว ทั้งหมดสนทนากันถึงสถานการณ์ในมหานคร เห็นว่าเหล่าขุนนางล้วนหวั่นวิตก มีแต่ฟ่านเสียนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ซือฉางลี่ที่เงียบงันไปชั่วขณะหนึ่งพลันกล่าวว่า ในความเห็นเรา การเปิดโปงการทุจริตครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับใต้เท้าเสี่ยวฟ่าน หยางว่านหลี่กับพวกทั้งสามรับฟังจนตื่นตระหนกยิ่ง พึมพำว่า หากเป็นเช่นนั้น ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านยังร้ายกาจกว่าที่พวกเราคาดคิดไว้มากนัก คดีทุจริตการสอบเคอจี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฟ่านเสียน แต่ว่าสำนักตรวจสอบเพลามือไว้ ถึงแม้ว่าขุนนางสั่งสู้กรมพิธีการกัวโหยวจือถูกโค่นล้มลง แต่ไม่กระทบกระเทือนถึงวังตะวันออก ดังนั้นฝ่ายไท่จือได้แต่ระแวงสงสัยฟ่านเสียน มิหนำซ้ำในรายชื่อผู้ที่สอบได้ มีคนที่วังตะวันออกฝากฝังไว้ได้ถึงสามคน เปรียบกับองค์ชายใหญ่และมนตรีแห่งรัฐ ถือว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่เลวนัก ฟ่านเสียนนั่งอยู่ในห้องหนังสือ มองดูรายชื่อผู้ที่สอบได้ ซึ่งหวังฉีเหนียนคัดลอกมา ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย สองวันนี้มหานครปั่นป่วนวุ่นวาย นอกจากผู้รับผิดชอบการสอบโกโยจือเข้าคุกแล้ว ผู้คุมสอบคนหนึ่งกับคุณนางถีเถียผู้หนึ่ง ก็ถูกสำนักตรวจสอบเชิญไปดื่มน้ำชา แต่ตนเองเป็นขุนนางจี้จงหลาง ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการสอบฤดูชุนเทียน กลับไม่มีเรื่องราวใด ย่อมสะกิดความสงสัยของผู้คนขึ้นมา แต่ว่าฟ่านเสียนเกิดความยินดี นักศึกษาที่ตนเองหมายตาไว้หลายคน นอกจากซือฉางลี่ที่ตนเองชมชอบที่สุดแล้ว ที่เหลือล้วนสอบได้ ส่วนการสอบหน้าพระที่นั่งนี้เป็นยังไง ขึ้นอยู่กับโชควาสนาส่วนบุคคล ตนเองไม่อาจช่วยเหลืออันใดได้ พอออกจากห้องหนังสือ ปรากฏเงาร่างสีเขียวสายหนึ่ง เดินสวนมา ฟ่านเสียนร้องโอยคำหนึ่ง รีบล่าถอยกลับเข้าห้อง ผู้ใดคาดคิดว่าบิดาจะมายังตัวตึกของตนเอง ตอนนี้พระกำกับดูแลทักษิณขึ้นเป็นขุนนางสั่งสู้กรมทะเบียนราษฎร์แล้ว แต่สีหน้าอันเคร่งขรึมยังไม่เปลี่ยนแปลงเท่าใด ชิงผลักประตูห้องของบุตรชาย ก้าวเข้าไป ตวาดถามว่า เมื่อคืนเจ้าออกไปอีกหรือ ฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางแสดงความเคารพ กล่าวว่า ท่านพ่อเมื่อวานฝนตก ดังนั้นคิดออกไปเดินเล่น พระกำกับทักษิณตัดบทว่า เจ้าเข้าใจว่าเจ้าไปยังโรงเตี๊ยมถงฟุ สามารถรอดพ้นจากสายตาผู้คนอย่างนั้นหรือ หลินหว่านเอ๋อที่ห้องข้างได้ยินเสียงของเจี้ยอง จึงรุดมา ทั้งสั่งให้หญิงรับใช้ยกน้ำชาตามมาให้กับเหล่าเย พระกำกับดูแลทักษิณปั้นรอยยิ้มต่อบุตรสะใภ้ โบกมือให้นางกลับห้องไปพักผ่อน พอหันหน้ากลับมา ใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาปานน้ำแข็ง กล่าวว่า เรื่องการสอบเคอจีเกี่ยวโยงอย่างซับซ้อน เจ้าบังอาจกระทำการเช่นนั้นอย่างพอทำเนา เราบอกให้เจ้าอยู่ในบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงจากพายุฝน เมื่อวานเจ้ายังไปลงเตี๊ยม พบกับนักศึกษาเหล่านั้น วันนี้ผลการสอบพอออกมา นักศึกษาเหล่านั้นล้วนสอบได้ นี่จะให้ชนชาวโลกมองเจ้ายังไง ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ผู้บุตรแม้อายุยังเยาว์แต่ถือว่าเป็นอาจารย์ การไปเยี่ยมเยือนผู้เข้าสอบถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา ส่วนผลการสอบผู้ใดคาดเดาล่วงหน้าได้ พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวเสียงเย็นชาว่า แต่สำนักตรวจสอบสืบคดีทุจริต ต้นเหตุเกิดจากข้อมูลที่เจ้าส่งไป อันจือ หากเจ้าคิดกระทำเพื่อชาติบ้านเมือง ก็ไม่ควรวางคนของตนเองอยู่ในรายชื่อคนที่เข้าสอบ ก็ไม่ควรวางคนของตนเองอยู่ในรายชื่อของคนที่สอบได้ หากว่าเจ้าเพียงคิดอาศัยการสอบฤดูชุนเทียน เพราะสร้างขุมกำลังของตนเอง ก็ไม่สมควรฉุดลากกอโหยวจือลงน้ำ มันมองดูบุตรชายตนเอง ชั่วครู่ค่อยทอดถอนใจกล่าวว่า ไม่ว่าที่ใดล้วนมีกฎเกณฑ์ แวดวงขุนนางในราชสำนักยิ่งเป็นเช่นนี้ ในเหล่าขุนนางมีขุนนางมือสะอาด ก็มีขุนนางทุจริต มีขุนนางสอพลอ ก็มีขุนนางทัดทาน ทำการแบ่งแยกอย่างชัดเจน หากเจ้าคิดเป็นขุนนางทัดทาน ก็ไม่สมควรเดินเส้นทางสอพลอ ฟ่านเสียนได้ยินบิดาเรียกชื่อรองของตนเอง ทราบว่าท่านผู้เฒ่ามีโทสะแล้ว จึงกล่าวเสียงอ่อนโยนว่า ผู้บุตรไม่คิดเป็นขุนนางทัดทาน และไม่คิดเป็นขุนนางสอพลอ หากคิดเป็นขุนนางกุมอำนาจ คำพูดพอกล่าว บรรยากาศในห้องหนังสือคล้ายผนึกแข็งตัว ชั่วครู่ให้หลัง พระกำกับดูแลทักษิณจึงกล่าว ขุนนางกุมอำนาจ ขุนนางเยี่ยงไรจึงถือเป็นขุนนางกุมอำนาจ มันสั่นศีรษะ ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มอันลี้ลับขึ้น กล่าวว่า ใจเสี่ยงกุมอำนาจ บิดากุมอำนาจ เฉินผิงผิงก็กุมอำนาจ หรือเข้าใจว่าขุนนางเช่นนี้เป็นขุนนางกุมอำนาจอย่างนั้นหรือ ฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่า ไม่อาจนับได้ เพราะว่าอำนาจล้วนอยู่ในมือฝ่าบาท อย่างนั้นเจ้าต้องการเป็นขุนนางกุมอำนาจเยี่ยงไร ผู้บุตรต้องการเป็นขุนนางกุมอำนาจที่แม้แต่เจ้าชีวิตยังไม่สามารถกำหนดความเป็นความตายของข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้ามีขีดความสามารถในการคุ้มครองตนเอง แต่ไม่มีขีดความสามารถคุ้มครองผู้อื่น ดังนั้นผู้บุตรต้องการอำนาจ พระกำกับดูแลทักษิณมองดูบุตรชายตนเอง ดวงตาทอแวววิตกกังวลวูบหนึ่ง ฟ่านเสียนก็ยิ้มอย่างอับจนปัญญา มันที่เลือกเส้นทางเดินที่อันตรายเช่นนี้ เพราะว่าส่วนลึกในใจบังเกิดเงามืดอันหนาหนักขึ้น ผ่านไปเนิ่นนาน ดวงตาพระกำกับดูแลทักษิณทอประกายเย็นเยียบวูบหนึ่ง กล่าวว่า หลังจากนี้อย่าได้ก่อกวนวุ่นวายเช่นนี้อีก เฉินผิงผิงสามารถปกป้องเจ้าชั่วขณะ ไม่สามารถปกป้องเจ้าไปชั่วชีวิต ดังนั้นเราตักเตือนเจ้า อย่าได้เข้าใกล้สำนักตรวจสอบเกินไป ฟ่านเสียนก้มศีรษะ ขานรับว่า ผู้บุตรทราบ ดังนั้นจะต้องการคำชี้แนะจากท่านพ่ออยู่ตลอดเวลา มันทราบว่าบิดาเกรงเกรงตนเองรับช่วงดูแลสำนักตรวจสอบ แต่ว่าฟ่านเสียนเองไม่ยอมละทิ้ง พระกำกับดูแลทักษิณหลับตาลงอย่างช้าๆกล่าวว่า เรื่องครั้งนี้เจ้าจัดการได้ย่ำแย่ยิ่ง ถึงแม้ในงานเลี้ยงพระราชทาน กัวเป่าคุ้น เอ่ยปากกล่าววาจา ทำให้เจ้าคาดเดาออกว่าตระกูลกัวเป็นคนของจ่างกงจู้ แต่ว่าเจ้าไม่ควรลงมือด้วยตนเอง หากว่าเจ้าบอกต่อเราก่อน อาศัยกำลังของเรากับใต้เท้าใจเซี่ยง สามารถอาศัยคดีทุจริตในการสอบเคอจีกระชากมันลงมา แทนที่จะตกอยู่ในสภาพรุกก็ใช่ที่ ถอยก็ใช่ที่เช่นตอนนี้ ฟ่านเสียนทราบว่าบิดากล่าวถูกต้อง ตนเองเสี่ยงอันตรายจับมือกับสำนักตรวจสอบ จัดการกับกัวโหยวจือ เท่ากับยกเลิกการปิดกั้นตัวเอง ไม่ว่าผู้ใดก็ทราบว่าหลังจากนี้จะเกิดเหตุอันใด อำนาจในการกำหนดตกอยู่กับทางสำนักตรวจสอบ มันขบคิดแล้วกล่าว ความจริงแล้วครั้งนี้ผู้บุตรเพียงคิดกระทำเรื่องที่ตัวเองคิดกระทำ นี่อาจเป็นความคิดผดุงคุณธรรม ที่ทุกคนจำนวนมากหยามดูแคลน แต่ฟ่านเสียนยังคิดรักษาส่วนนี้ไว้ เพียงหวั่นวิตกว่าเฉินผิงผิงจะกระทำอย่างไรต่อไป พระกำกับดูแลทักษิณคล้ายเดาออกว่าบุตรชายคิดทำอะไร พลันลืมตาขึ้น ดวงตาทอแววปลาบปลื้มประโลมใจวูบหนึ่ง และความวิตกกังวลส่วนหนึ่ง ปากกล่าวว่า เจ้าเลิกเพ้อฝันได้แล้ว เฉินผิงผิงต้องให้ผู้คนทราบว่าการเปิดโปงทุจริตครั้งนี้ เป็นผลงานของคุณชายใหญ่ตระกูลฟ่าน ฟ่านเสียนฝืนยิ้ม ทราบว่าบิดาพูดถูก เฉินผิงผิงจึงไม่เกรงกลัววังตะวันออกอันใด เพียงคิดสร้างบารมีให้กับตนเอง ให้ตนเองเข้าใกล้สำนักตรวจสอบมากกว่านี้ ไม่ว่าเรื่องใดล้วนกล้ากระทำ ก่อนออกจากห้องหนังสือของบุตรชาย พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวอย่างเฉยชาว่า หลังจากนี้ทำการใดให้เป็นผู้ใหญ่กว่าเดิม คำประกาศคิดเป็นขุนนางกุมอำนาจที่ไร้เดียงสา ให้เก็บงำไว้ในใจ ไม่จำเป็นต้องบ่งบอกต่อเรา ปลายเดือนสอง ในแวดวงขุนนางมหานคร มีข่าวลือว่า คดีทุจริตการสอบฤดูชุนเทียนครั้งนี้ ที่ทำลายคดีได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เพราะว่าสำนักตรวจสอบได้รับรายชื่อนักศึกษาที่ติดสินบนฉบับหนึ่ง และรายชื่อฉบับนี้เป็นขุนนางจี้จงหลาง ใต้เท้าฟ่านเสียนส่งให้กับสำนักตรวจสอบ ฟังว่าใต้เท้าฟ่านเสียนตั้งข้อรังเกียจต่อการทุจริตในสนามสอบเคอจี ทั้งโกรธแค้นแทนนักศึกษาที่พากเพียรเล่าเรียนมาสิบปี แต่ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม จึงทลายร่างแหในแวดวงขุนนาง ทำหนังสือถึงฮ่องเต้ ทั้งไม่คำนึงถึงการขายตัวให้กับขุนนางทุจริต แลกกับรายชื่อสำคัญฉบับนั้น สรุปแล้ว ข่าวลือแปลกพิสดารจนเหลือเชื่อ กล่าวยกย่องสติปัญญาความกล้าหาญของฟ่านเสียน ทั้งที่รายชื่อฉบับนี้ไม่ถือเป็นความลับอันใด กลับถูกสร้างภาพเป็นกระดาษข้อความอันลึกลับ ฟ่านเสียนมองปราดเดียวก็ดูออกว่า นี่เป็นฝีมือของตึกที่แปดสำนักตรวจสอบ ข่าวลือนี้พอแพร่ออกไป ฟ่านเสียนก็กลายเป็นหนามตำตาของขุนนางกรมพิธีการ แต่ในสายตาของชาวชิ่งและปัญญาชนทั้งแผ่นดิน ต่างยกระดับฐานะของฟ่านเสียนสูงขึ้น ถึงแม้ว่าทางสถานศึกษาไท่เซี่ยกับหอถงเหวินเก๋อยังคงรักษาความนิ่งเอาไว้ แต่ฟ่านเสียนในวันนี้กลับกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเหล่านักศึกษาแล้ว ฟ่านเสียนจัดแจงเสื้อผ้า กล่าวเป็นเชิงประชดประชันว่า คำผู้นำนี้ออกจะแปลกใหม่ไปมั้ง จากนั้นตบมือใหม่ๆที่มีสีหน้าวิตกกังวลที่ด้านข้างเบาๆ กล่าวว่า กลัวอันใด เราเกอเกอเป็นหนึ่งในแก๊งไท่จื่อที่ร้ายกาจที่สุดของรัฐชิ่ง มันเพียงกล่าวเสียงเบาๆ ทั้งใช้ถ้อยคำที่แปลกประหลาด แต่ฟ่านเย่อๆยังฟังเข้าใจ แต่แม้ว่ายังไม่ล่วงรู้ความหมายที่อยู่ลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็ตาม ลิ้นหวานเอ๋อไม่ได้ยิน ต่อให้ได้ยินก็ไม่เข้าใจ จะยังไงนางไม่หวั่นวิตกเช่นเสี่ยวกู เพียงผูกยู่อีหยกซึ่งฮองเฮาเหนียงเหนียงพระราชทานให้กับสายรัดเอวของเซียงกง กล่าวว่า ไปแล้วรีบกลับมา พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวไม่ผิด ฟ่านเสียนกระทำการไม่เป็นผู้ใหญ่พอ กลับทิ้งปมปัญหาไว้มากมาย ข่าวลือพอแพร่สะพัดออกไป มหานครก็สะท้านสะเทือน สายตาทุกคู่ล้วนจ้องจับมาที่ฟ่านเสียน ถึงแม้ขุนนางที่อยู่เบื้องหลังคดีทุจริตครั้งนี้ กริ่งเกรงหลังฉากของฟ่านเสียน แต่ก็ตระเตรียมก่อวอร์ด เช้าวันนี้มีขุนนางอี้ซื่อหนุ่ม สังกัดสำนักอี้ซื่อไถ ทำหนังสือกราบทูล กล่าวโทษว่าฟ่านเสียนมีส่วนในการทุจริต ทั้งประพฤติมิชอบ คราครั้งนี้ฟ่านเสียนออกจากบ้าน เพื่อไปรับการไต่สวนที่กรมราชทัณฑ์ ความจริงแล้วคดีทุจริตการสอบเคอจีอยู่ในการสืบสาวของสำนักตรวจสอบ แต่ขุนนางที่ได้รับความเสียหายจากคดีทุจริตเห็นว่าฟ่านเสียนมีมลทิน จึงใช้ช่องทางของกรมราชทัณฑ์ ที่ผ่านมากรมราชทัณฑ์ไม่เคยร่องรอยกับใต้เท้ามหาเสนาบดี และไม่มีการคบหากับพระกำกับดูแลทักษิณแต่อย่างใด ฟ่านเสียนพอออกมาถึงลานตึก ซือซือก็ย่อกายคารวะกล่าวว่า เศร้าเย่เดินให้ดี ฟ่านเสียนมองดูหญิงรับใช้ ซึ่งระหว่างนี้ไม่ค่อยเห็นหน้านัก หัวเราะฮาฮากล่าวว่า ตอนอยู่ที่อ่าวต้านโจ บอกแล้วว่าคำเดินให้ดีไม่เป็นมงคล ซือซือเม้มปากหัวร่อกล่าวว่า ขอให้เส้าเหย่รีบไปรีบกลับ ฟ้านเสียนรับขานว่า ตกลง ต้มข้าวต้มให้กับเราเส้าเหย่สักชาม ผสมข้าวเดือยหวานของอ่าวต้านโจลงไป ไม่ได้ลิ้มรสฝีมือของท่านมานานแล้ว จากนั้นหันไปสอบถามว่า ที่ให้ท่านคัดลอกดำเนินไปถึงไหนแล้ว ระหว่างนี้ฟ่านเสียน ไม่ทราบจัดการกับซือซือที่เติบโตขึ้นมาด้วยกันยังไง ทั้งไม่ต้องการให้นางเป็นหญิงรับใช้ในตึก พานจัดให้นางไปที่ห้องหนังสือ ช่วยคัดลอกหนังสือให้กับตนเอง หลายวันนี้ซือซือน้อยครั้งจะสนทนากับเส้าเหย่ ยามนี้พอได้ยินเส้าเหย่สอบถาม จึงกล่าวด้วยความยินดีว่า คัดลอกใกล้เสร็จแล้ว ฟ่านเสียนผงกศีรษะรับ เดินออกไป พลางกล่าวกับภรรยาและเหมยเหมยที่ข้างกายว่า ดูเถอะ หญิงรับใช้ที่ข้าพเจ้าฝึกฝนขึ้นมา ไม่ธรรมดา ยังเยือกเย็นกว่าเย่อเย่อท่านอีก ฟ่านเย่อเย่อกล่าวว่า เพราะว่าซือซือไม่ทราบว่าเรื่องในวันนี้หนักหนาเพียงไหน เรื่องราวหนักหนาจริง ฟ่านเสียนเปิดโปงเรื่องทุจริต ล่วงเกินผู้คนมากเกินไป ดังนั้นขุนนางในราชสำนัก ไม่เสียดายกับการแตกหักกับใต้เท้ามหาเสนาบดี และพระกำกับดูแลทักษิณ ยังทำหนังสือกล่าวโทษมัน ทั้งยังส่งเอกสารให้มันไปรับการไต่สวน พอออกจากประตูใหญ่ของตึกตระกูลฟ่าน ถนนตัวเมืองด้านใต้ที่เงียบสงบตลอดมา กลับชุมนุมไปด้วยผู้คน เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่มาคุมตัวฟ่านเสียน ซ่อนตัวอยู่หลังสิงโตหินหน้าประตู ราวกับโจรลักเล็กขโมยน้อย ที่หน้าประตูใหญ่ ฟ่านซือเจ๋อนำบ่าวไพร่องครักษ์ถือไม้กวาด เตรียมหวดใส่เจ้าหน้าที่ บนท้องถนน ชุมนุมด้วยชาวบ้านและปัญญาชน พวกมันทราบแล้วว่าฟ่านเสียนมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตการสอบเคอจี ในสายตาของชาวบ้าน ไม่ได้ครุ่นคิดว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลังอันใด เพียงทราบว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเป็นคนดี วันนี้คนดีต้องถูกไต่สวน ล้วนคับข้องใจแทนฟ่านเสียน ฟ่านเสียนยืนอยู่หน้าประตู มองดูฝูงชนที่นอกตึก พบว่าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาหนุ่ม ทราบว่าหมากของท่าน ทราบว่าหมากของเฉินผิงผิงตานี้ได้ผลยิ่ง จึงสอบถามเถิงจื่อจิงที่ข้างกายว่า ซื่อฉางลี่กับพวกทั้งสี่ตอนนี้อยู่ที่ใด เถิงจือจิงกล่าวเบาๆว่า ตอนนี้เหล่าใต้เท้าสำนักตรวจสอบ ลอบให้ความคุ้มครอง ใต้เท้าหวังฉีเหนียนเสนอให้ส่งคนไปยัง ใต้เท้าหวังฉีเหนียนเสนอให้ส่งคนทั้งสี่ไปยังวังเจ้าจิ้งอ๋อง ไม่ให้ขุนนางในราชสำนักอาศัยเรื่องนี้ให้ร้ายใต้เท้า แต่ผู้น้อยเห็นว่าเส้าเหย่คงไม่คิดผูกสัมพันธ์กับซื่อจือของจิ้งอ๋อง จึงตอบปฏิเสธไป ฟ่านเสียนกวาดมองเถิงจือจิงแวบหนึ่ง คิดไม่ถึงมันคาดเดาความคิดของตนเองออก หากว่าตนเองส่งตัวนักศึกษาทั้งสี่ไปยังวังเจ้าจิ้งอ๋อง ดูเหมือนว่าปลอดภัย แต่เมื่อปรากฏแก่สายตาวังตะวันออก การเปิดโปงคดีทุจริตของตนเองก็ไม่ได้เกิดจากความคิดผดุงคุณธรรม และเพราะประสงค์ของฮ่องเต้ หากยืนอยู่ฝ่ายองค์ชายรองโจมตีไท่จือ อย่างนั้นตนเองไม่สามารถปรับปรุงความสัมพันธ์กับวังตะวันออกแล้ว เหล่านักศึกษาเห็นฟ่านเสียนเดินออกจากประตูตึก ก็ระเบิดเสียงโห่ร้อง พากันฮือเข้ามาทั้งส่งเสียงร่ำร้อง เนื้อหาใจความแสดงความชื่นชมและสนับสนุนใต้เท้าฟ่านเสียน ฟ่านเสียนโบกมือให้ ราวกับดารานักแสดงเมื่อชาติปางก่อน พลางกล่าวเบาๆว่า พลางกล่าวเบาๆกับเฉิงจือจิงว่า ปัญหาของนักศึกษาคือความคิดเชิงเดี่ยวเกินไป เถิงจือจิงยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวอะไร ฟ่านเสียนกล่าวอีกว่า หากวันหน้ามีโอกาสท่านคิดออกจากมหานครไปรับราชการหรือไม่ หากวันหน้ามีโอกาส ท่านออกจากมหานครคิดไปรับราชการหรือไม่ ด้วยขุมกำลังของตระกูลฟ่าน สามารถผลักดันท่านขึ้นเป็นขุนนางท้องถิ่นชั้นที่หกหรือที่เจ็ดได้ เถิงจือจิงงงงันวูบ ครุ่นคิดว่า ตนเองแม้เคยเล่าเรียนหนังสือ แต่ที่แล้วมาทำหน้าที่องครักษ์ เศร้าเย่ฉะไหนให้ตนเองไปเป็นขุนนาง จากนั้นครุ่นคิด เศร้าเย่อาจคิดวางคนของตนเองอยู่ในเขตปกครองของรัฐชิ่ง จึงตอบว่า ล้วนแล้วแต่เศร้าเย่จะจัดการ ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ให้ข้าพเจ้าจัดการ น่าเสียดาย รัฐชิ่ง ไม่มีเขตปาหลิงจิ้น มันความจริงมีใบหน้าที่งดงาม ยามนี้พอยิ้มอย่างเบิกบานใจ ยิ่งคล้ายแสงอาทิตย์อันเฉิดฉัน ประหนึ่งลมชุมเทียนโชยลูบไล้ สร้างความปลาบปลื้มยินดีแก่เหล่านักศึกษายิ่ง เห็นว่าเซียนกวีฟ่านเสียนสมควรมีลักษณะเช่นนี้ ฟ่านเสียนยกมือขึ้นขยี้ผมเผ้าของฟ่านซือเจ๋อ บอกให้ตีตี อย่าได้ก่อเรื่อง ค่อยกล่าวทักทายเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คำหนึ่ง ขึ้นรถม้าของตระกูลไปยังกรมราชทัณฑ์ ฝูงชนแยกย้ายจากไป เหล่านักศึกษายังติดตามถึงที่ทำการกรมราชทัณฑ์ ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นเหล่าองครักษ์ตึกตระกูลฟ่าน อารักขารถม้าอีกคันหนึ่ง แล่นไปทางเมืองพระราชวัง ในรถม้านั่งไว้ด้วยหลินหว่านเอ๋อ เมื่อคืนนางตกลงกับฟ่านเสียนว่า วันนี้นางจะเดินทางเข้าวัง อธิบายเรื่องราวต่อวังตะวันออกและตำหนักต่างๆ เป็นการผ่อนคลายความสัมพันธ์ เอ่ยถึงฟ่านเสียนตัวคนเดียว เดินทางเข้าตึกใหญ่กรมราชทัณฑ์ ตึกใหญ่เยือกเย็นอยู่บ้าง ถึงแม้เป็นต้นฤดูชุนเทียน กลับให้ความรู้สึกที่เหน็บหนาวแก่มัน ฟ่านเสียนยังยิ้มแย้ม ประสานมือต่อขุนนางที่นั่งอยู่เบื้องสูงทั้งสาม คำนับใต้เท้าทั้งสาม คดีทุจริตการสอบฤดูชุนเทียน เป็นเรื่องราวใหญ่โต ฟ่านเสียนยังเป็นบุคคลสำคัญของเรื่องนี้ ดังนั้นผู้มาฟังการไต่สวนในวันนี้ นอกจากขุนนางสั่งสู้กรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แล้ว ยังมีขุนนางตึกต้าลี่ซื่อกับขุนนางอี้ซื่อต้าฟู่อีกสองท่าน สองฝ้าข้างตึกใหญ่ ยืนไว้ด้วยเจ้าหน้าที่ลงทัณฑ์ข้างละแถว ดูไป น่าสะพรึงกลัวยิ่ง ฟ่านเสียนขมวดคิ้ว พบว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ตอบคำ ชั่วครู่ให้หลัง พลันได้ยินเสียงร้องคำเว่ยอู่ของเจ้าหน้าที่ลงทัณฑ์ดังขึ้น ดังนั้นขุนนางสั่งสู้กรมราชทัณฑ์นามหานจือเว่ยค่อยถามเสียงเย็นชาว่า ที่ยืนอยู่เบื้องล่างใช่เป็นขุนนางเฟิ่งเจิ้งสถานศึกษาไท่เซี่ยฟ่านเสียนใช่หรือไม่ ฟ่านเสียนในวันนี้ไม่ใช่โคถึกตอนแรกเข้ามหานครอีก จึงกวาดตามองใต้เท้าสั่งสู้นั้นแวบหนึ่ง กล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า เป็นผู้น้อยเอง ขุนนางสั่งสู้กรมราชทัณฑ์กล่าวว่า วันนี้เรียกตัวท่านมาเพื่อสอบถามถึงเรื่องการสอบฤดูชุนเทียน ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย ยันกลับไปว่า เท่าที่ข้าพเจ้าทราบ คดีทุจริตการสอบฤดูชุนเทียนเป็นสำนักตรวจสอบรับพระบัญชาให้จัดการ หาทราบไม่ว่ากรมราชทัณฑ์มีส่วนด้วย ขุนนางที่นั่งอยู่เบื้องสูงทั้งสามพอฟังคำสวนกลับเช่นนี้ ล้วนบันดาลโทสะ แต่ก็ทราบว่าคนที่เบื้องหน้ามีชื่อเสียงเรียงนาม หลังฉากมีหนึ่งมหาเสนาบดีกับหนึ่งขุนนางสั่งสู้ คดีทุจริตการสอบฤดูชุนเทียนยังได้รับความสนใจจากเหล่าปัญญาชน ไม่สะดวกกับการทำอย่างไรมัน ขุนนางสั่งสู้กรมราชทัณฑ์ถือดีว่าสะอาดบริสุทธิ์ ไม่อาจทนดูคนที่หลงลำพอง จึงแค่นเสียงออกทางจมูกกล่าวว่า เราได้รับพระบัญชาให้ร่วมดำเนินการ ท่านอย่าได้สักไสบ่ายเบี่ยงไป ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่า ผู้น้อยไม่ได้ผลักไสบ่ายเบี่ยง เพียงไม่ทราบว่าใต้เท้าสั่งสู้เรียกตัวผู้น้อยมาสอบถามเรื่องอันใด หากถามถึงรายละเอียดในคดีทุจริตการสอบฤดูชุนเทียนก็ต้องขออภัย สำนักตรวจสอบมีคำสั่งแต่แรกว่า ก่อนที่คดีมีข้อยุติ ห้ามไม่ให้ผู้น้อยแพร่งพรายออกไป ขุนนางยศเส้าชิงตึกต้าหลี่ซื่อขุ่นแค้นจนหัวเราะออกมา กล่าวว่า หรือว่าราชสำนักถามท่าน ท่านก็ไม่ตอบ ฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่า ใต้เท้าทั้งสามก็ทราบว่า เรื่องนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ผู้น้อยไม่ทราบวางตัวอย่างไร ในกฎหมายรัฐชิ่งหาได้เขียนบอกไว้ไม่